แตงกวา แตงกวา เอาไหมส้มเช้ง อ่ะ นี่ไง อ่ะ ชอบปะ แหมถามก่อนเลยว่าอร่อยเปล่า อร่อย
อร่อยปะ
อร่อยสิ กินดู กินดู
เอาไหมลูก
ไม่ต้องแบบอะไรลูกหรอก เอามาให้เอง ชอบ ชอบเปล่า ชอบ แล้วเองกัดเล่นทำไมเนี่ย